รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทริปใหม่จากรายการสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ เราขอเปิดรายการที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม เพื่อข้ามแดนจากฝั่งไทยที่อำเภอเมืองนครพนม แล้วจะเดินทางต่อไปยังเมืองท่าแขก เมืองเอกของแขวงคำม่วน จุดเริ่มต้นการสำรวจสายน้ำใต้พิภพที่รู้จักกันในชื่อ ถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟแขวงคำม่วนเป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ มีพื้นที่ป่าคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ด และมีเขตอนุรักษ์ที่กันพื้นที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติอยู่สามแห่ง รวมเนื้อที่มากกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เฮกตาร์ ความอุดมสมบูรณ์ของคำม่วน เกิดจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาหินปูนจำนวนมาก จึงยังคงรักษาสภาพแวดล้อมอันสมบูรณ์ไว้ได้ภาพทิวทัศน์ที่เราพบเห็นอยู่ตามรายทาง คือแหล่งผลิตน้ำดิบจำนวนมหาศาลที่จะไหลลงสู่ลำน้ำโขงต่อไป คำม่วนนอกจากเป็นดินแดนที่กำเนิดต้นน้ำลำเซหลายสาย เช่น เซหินบูน เซมูล เซบั้งไฟ เซบั้งน้อย เซโดน และเซเทิน หรือเซกระดิ่ง ลำน้ำเหล่านี้ทำให้การเดินทางในแขวงคำม่วนต้องข้ามลำห้วยข้ามแม่น้ำ มีการผ่านสะพานข้ามสายน้ำต่างๆอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งการเดินทางยุคก่อนหน้านี้จะทำได้โดยลำบาก ท่าแขกซึ่งเป็นเมืองเอกของแขวงคำม่วน ตัวเมืองถูกสร้างอยู่ริมน้ำโขงตรงข้ามกับเมืองนครพนมฝั่งไทย จึงทำให้ท่าแขกกลายเป็นเมืองศูนย์กลางทั้งการค้าและการคมนาคมระหว่างประเทศ เนื่องจากมีที่ตั้งอยู่ตรงกึ่งกลาง ระหว่างทางไปนครเวียงจันทร์กับเมืองปากเซ ซึ่งเป็นเมืองสำคัญทางตอนใต้ และยังมีทางหลวงหมายเลขแปดและสิบสองใช้เชื่อมต่อไปถึงเมืองชายแดนด้านตะวันออก
แต่รถที่โอ้ เปิดซูมกว้างสีอะไรกว้าง
ด้วยระยะทางเพียง สองร้อยยี่สิบสาม
เขา
และ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรตามลำดับ จึงทำให้การเดินทางไปประเทศเวียดนามมีความสะดวกรวดเร็วกว่าที่อื่น ปัจจุบันรัฐบาลลาวสนับสนุนให้เกิดการลงทุนภายในแขวงคำม่วนมากขึ้น จึงก่อตั้งเขตเศรษฐกิจจำเพาะขึ้นมารองรับไว้ถึงสองแห่งด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปกัน ครับ บอกมีน้ำทั้งปีเหมือนกัน
คือที่เมืองท่าแขก
แต่ช่วงนี้ไม่สวยครับต้องต้องช่วงฝนฝน
และเขตเศรษฐกิจจำเพาะภูเขียว
แต่ฝนฝนก็มาทำไม่ได้อีก
ทริปใหม่จากรายการสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ คือส่วนหนึ่งของบันทึกการสำรวจธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์ ที่รัฐบาลลาวได้ส่งเสริมเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และได้เตรียมการนำเสนอเพื่อขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางธรรมชาติต่อไป โปรดติดตามการเดินทางสู่ ถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟ ถ้ำยักษ์ที่ใหญ่เป็นอันดับห้าของโลก
เรือเรือตรงนี้ยังใช้ได้อยู่บอก ถ้ามาแค่ระเบียงทรายก็เอาใช้อันนี้ได้เลยนะ
ไป
เป็นเรือยาง
ไปฮอดตาดแล้วกลับมาแล้วเขาเอาเรือนั้น
เออ
คันว่าไปขะตาดทางซ้ายแล้วเรือนี้
อืม มันจะความ
สิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมมาที่แขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์
เพราะว่าแต่กี้ ที่จริงอยู่อยู่บ้านอ่า อยู่บ้านยาแวนแต่ มีอันน่ะกลุ่มท่องเที่ยวแต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ทันได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเทื่อ
ภาพลายเส้นที่เห็นอยู่นี้คือแผนที่ถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟ ถ้ำยักษ์ที่นักสำรวจจากทวีปอเมริกาเหนือนำโดยนายเอรอน เอดิสัน นักสำรวจถ้ำชาวอเมริกัน ได้นำคณะเดินทางมาแขวงคำม่วน และใช้เวลาอีกหลายสิบวันสำรวจถ้ำน้ำลอดที่มีความยาวมากกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย เมตรอย่างละเอียด การสำรวจที่กระทำอย่างจริงจังเมื่อปี สองพันหก ทำให้สามารถบันทึกลักษณะทางกายภาพในทุกๆมิติของตัวถ้ำ ที่มีทางน้ำลอดไหล คดโค้งไปตามโพรงหินของถ้ำยักษ์ จนสามารถจัดทำและพิมพ์เป็นแผนที่ออกเผยแพร่ต่อมา เมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันแปด
ใช้ใช้เบอร์ลาวได้อยู่ครับ
ได้ครับ
ถึงครับ
สำหรับคณะของเราเมื่อทราบข่าวจากชายแดนมาว่า สองปีที่แล้วรัฐบาลลาวโดยห้องการท่องเที่ยวและห้องการสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกับองค์การเอกชน ได้เปิดให้มีการเข้าไปท่องเที่ยวภายในถ้ำยักษ์ได้แล้ว นับแต่นั้นมาจึงมีการเตรียมการติดต่อ แต่ได้พบอุปสรรคจำนวนมาก ทำให้ต้องมีการวางแผนล่วงหน้า เพราะโดยสภาพแวดล้อมของพื้นที่ถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟ แม้จะสามารถเดินทางเข้าไปเที่ยวถ้ำได้ปลอดภัย แต่จะต้องตรวจสอบช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งเป็นที่รู้กันว่า จะเที่ยวถ้ำนี้ได้แต่เฉพาะฤดูแล้งเท่านั้น เนื่องจากสภาพภูมิประเทศของแขวงคำม่วน โดยเฉพาะเขตป่าสงวนแห่งชาติภูหินน้ำหนอก ถือเป็นผืนป่าที่สมบูรณ์ ปกคลุมด้วยป่าบนเขาสูงชัน จึงทำให้มีสภาพอากาศแปรปรวนอยู่เสมอ การสำรวจถ้ำน้ำลอดที่มีน้ำตกน้อยใหญ่เกิดขึ้นระหว่างทางจำนวนมาก และเป็นทางน้ำเชี่ยวที่เกิดอยู่ใต้ภูเขาหินปูน จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายและต้องคาดการณ์ล่วงหน้ามาอย่างดี อีกทั้งยังต้องเสาะหาคนท้องถิ่นที่ชำนาญทาง มีประสบการณ์เคยผ่านทางน้ำใต้ภูผานี้มาก่อน ใครคนนั้นจะต้องรู้จักและจดจำเส้นทาง รู้วิธีหลีกเลี่ยงอุปสรรคที่อาจเป็นอันตราย เพราะการปีนป่ายหินผาในถ้ำยักษ์อันมืดมิดนี้ คนนำทางสายนี้ได้จะต้องมีตาทิพย์เช่นเดียวกับค้างคาวที่อาศัยอยู่ในถ้ำทริปนี้ทีมงานสิงห์ส่องโลก จึงต้องขอแรงนักบุกเบิกเส้นทางในดินแดนลาวเพิ่มมาในคณะอีกสองคน เราหวังว่าประสบการณ์ของเขาทั้งสองจะช่วยให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ คนแรกที่เรานัดพบกันที่เมืองนครพนม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังไงครับ
คือคุณวรุษ
ที่ไหนยังไง
วงศ์ยุทธนาพงศ์
เดี๋ยวเราจะไปถ้ำ Xe Bang Fai ครับ
ตัวแทนบริษัทศรีพนมทัวร์
เดี๋ยวเราจะไปแยกที่เมืองมหาไซครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสองคนไทยชุดแรก
ประมาณสามสิบห้ากิโลได้ครับผม
ที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่ถ้ำน้ำลอด Xe Bang Fai เมื่อสองปีก่อน ส่วนอีกท่านแฟนรายการของคุณหน้า กันคนแบกเบ้ เป็นหนึ่งในช่างภาพที่เคยเดินทางมาสำรวจถ้ำลอดนี้เมื่อปลายเดือนมีนาคม ทริปนี้กันจะมาช่วยเราบันทึกภาพนิ่งตลอดการเดินทางของคณะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นเขารู้จักคุ้นเคยกับนายบ้านหนองปิงอย่างสนิทสนม ซึ่งจะช่วยเราได้มากในการคัดหาคนนำทาง วรุษเป็นคนหนุ่มรอบจัดประเภทชีพจรลงเท้า ชอบเดินทางสำรวจเก็บหาข้อมูลตามที่ต่างๆอยู่ตลอด เมื่อเข้ามาทำบริษัทท่องเที่ยวที่นครพนม เขาจะเป็นเสมือนแผนที่เดินได้ของเรา หลังจากขับรถออกจากตัวเมืองท่าแขก สถานที่แห่งแรกที่วรุษแนะนำให้เราแวะก็คือ กำแพงยักษ์แห่งเมืองศรีโคตรบูรณ์
มันมี อะไร น่าสนใจบ้าง
น้ำโดนที่ไหลไปตกแม่น้ำโขงครับ ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มครับ แล้วก็ไปสุดเกือบตัวเมืองท่าแขกเลยครับพี่
เครื่องเยอะ
บ้านเราตรงระนองผมได้ยินเกาะช้างครับชื่อเกาะช้าง
อืม
เห็นพวกฝรั่งไป ไปใช้ชีวิตอยู่ไม่ต่อวีซ่า
อ๋อใช่มันมี
ได้ยินข่าวเพื่อนเล่า นี่ครับพามาดู กำแพงหินยักษ์นะครับกำแพงโบราณสมัยอาณาจักรฟูนันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนถูก อ่าทำลายไปแล้วครับ ถูกกัดกร่อนไปแล้วก็ กองหินนี้เป็นชั้นนะไม่มีใครพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นธรรมชาติสรรสร้างครับ เมื่อก่อนจะเป็นแนวยาวของกำแพงหินยักษ์ ยาวกว่าเจ็ดกิโลครับสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็ ถูก ทำลายไปบ้างฮะตามช่วงการการเวลาฮะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมตรงจุดใหญ่ข้างในมีจุด
ตรงตรงนี้มันเป็นจุดไหนของของเมืองฮะ
ใหญ่อยู่ เอ่อตรงนี้เป็นจุดอยู่ในเมืองท่าแขกครับห่างจากเมืองอยู่ประมาณเอ่อหกหกเจ็ดกิโลได้ครับประมาณนี้ครับครับผม
กำแพงหินที่พามาดูนี้
ถ้าจะมานี่ให้ให้มองหายังไง
มีความยาวนับได้รวมกันกว่า
ชื่อป้ายสถานที่
เอ่อครับชื่อถ้ำพระมาริอา
สิบห้ากิโลเมตร น่าเสียดายที่คนยุคหลังไม่เห็นคุณค่า กำแพงหินที่เคยตั้งอยู่ยาวเหยียด คู่ขนานไปกับแม่น้ำโขงและทางหลวงหมายเลขสิบสามใต้ จึงถูกทลายลง เพื่อนำที่ว่างมาสร้างบ้านแปลงเมือง ปัจจุบันจึงพบแต่ซากกำแพงบางส่วน ที่คงรักษาไว้อยู่ริมทางชายป่า สถานที่นี้อยู่ห่างจากเมืองท่าแขกขึ้นไปทางเหนือ อยู่ใกล้กับหลักกิโลเมตรที่แปด เมื่อเลี้ยวรถไปตามทางลูกรัง เราก็จะพบซากกำแพง
ช่วง ช่วงตรงกลาง
ได้
เกี่ยวกับการยกตัวมันที่
ของ คนไปนู่นไปนี่ถึงไปหลงไป ไปนะ
แล้วผมก็มาทำคลิปจักรยานภูเขาตามมาที่ทัวร์ แต่ขายไม่ค่อยออก
มันเป็นกำแพงยักษ์นะ
มัน มันมันไม่
มีเรื่องเล่ากันว่า
มันไม่ค่อยทำนะ
กำแพงยักษ์สร้างก่อนพุทธศตวรรษที่สิบ ยุคที่เมืองท่าแขกยังเรียกว่าศรีโคตรบูรณ์ และเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรฟูนันและเจละ ที่มีพระเจ้าสุริยะวรมันปกครองอาณาจักร กำแพงยักษ์ศรีโคตรบูรณ์ ดูแต่ภายนอกมีลักษณะคล้ายคันหินที่วางทับซ้อนกันเป็นชั้นๆมีความหนาของคันหินแต่ละชั้นประมาณหนึ่งเมตร ก่อทับเป็นกำแพงสูง วัดได้ตั้งแต่สิบเมตรจนถึงยี่สิบเมตร ปัจจุบันถูกจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวประเภทภูมิลักษณะวันนา คือเป็นแหล่งธรรมชาติที่กำเนิดตำนานพื้นบ้าน มีเรื่องผูกโยงกับตำนานน้ำ โดยอ้างถึงตำนานยักษ์ผู้สร้างแม่น้ำโขงชื่อ
จากข้างบนลงมา
สลึคึ ยักษ์ตนนี้ทำหินภูผาให้แยกแตกออกเป็นแถบ
อันนี้ทำทำปูได้ ทำ
จนเกิดลักษณะคล้ายกับคันนาที่ยักษ์สร้าง
ผ้าพันคอ
ชาวบ้านจึงเรียกสถานที่นี้ว่าภูคันนาอีกชื่อ ถือเป็นสิ่งที่ชวนให้พิสูจน์ เพื่อดูว่ากำแพงยักษ์เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือจากน้ำมือใคร
ตรงนี้สวยกว่าที่ที่อยู่ เยอะ เป็นจุดนะครับ
ต่อมาราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ฝรั่งเศสได้ยึดเมืองท่าแขก ยุคนี้จึงมีการก่อสร้างสักการะสถาน จำลองถ้ำพระแม่เมืองลูดไว้ที่หน้ากำแพง โดยสร้างเป็นบันไดทางขึ้นไปยังถ้ำจำลองขนาดเล็ก ที่ประดิษฐานของรูปปั้นพระแม่มาริยา แม่พระประจักษ์แห่งเมืองลูด ที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศส
จุดนี้นะครับก็เราก็จะเห็นเก้าอี้นะครับผม เก้าอี้ตรงนี้ก็บอกบอกเรื่องอารยธรรมนะครับ ก็ด้านหลังนี่สมัยก่อนครับ ยังไม่มีการ ทำเก้าอี้เหมือนปัจจุบันนี้นะครับผมก็จะเห็นเก้าอี้เนี่ยเป็นก้อนหินเนี่ยครับ ถูกตัดหรือว่าถูกนั่งตามกาลเวลาเนี่ยครับ กลายเป็น เก้าอี้ฮะเก้าอี้โบราณนะฮะเก้าอี้แบบธรรมชาตินะฮะทำมาจากหิน นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเก้าอี้ของยุคปัจจุบันนะฮะที่ยังมีพวก ชาวคริสต์นะครับมาทำพิธีมิสซาบริเวณ กำแพงหินยักษ์ครับผม จริงๆผมว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านี้พี่
สูงสักกี่ร้อยเมตรเนี่ย
โหตรงนี้ยังยังไม่ทราบข้อมูลครับพี่กัน กะจากสายตาได้ไหมพี่ผมว่ากะ
ร้อยเมตรนะ
น่าน่าจะประมาณ เดี๋ยวเราจะไปถ้ำ Xe Bang Fai ครับ เดี๋ยวเราจะไปแยกที่เมืองมหาไซครับ
หลังเสร็จจากการถ่ายทำกำแพงยักษ์สีโคตรบูรณ์
ประมาณสามสิบห้ากิโลได้
เราสามคนก็มุ่งหน้าไปตามทางหลวงหมายเลขสิบสอง เส้นทางสายสั้นที่สุดของการเดินทางไปประเทศเวียดนาม
แต่มันก็จะไปเที่ยวกันเนี้ย
ทางสายนี้เริ่มที่เมืองท่าแขก
เมืองดอน
ตัดแยกมาจากทางหลวงหมายเลขสิบสามใต้ ถ้าวัดระยะทางตลอดสาย ชายแดนเวียดนามอยู่ห่างไปเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น ชุมชนที่เราจะต้องวิ่งรถผ่านต่อไป คือมหาชัย ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากนั้นจะผ่านสี่แยกบ้านป่าหนาม ซึ่งมีวงเวียนต้นไม้เป็นจุดสังเกต ที่นี่เราจะเห็นแผ่นป้ายสีแดงขนาดใหญ่ บอกทางไปถ้ำน้ำลอด Xe Bang Fai ซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกราว แปดสิบสอง กิโลเมตร วรุษเล่าให้ฟังว่า เส้นทางไปถ้ำน้ำลอด Xe Bang Fai มีให้เลือกสองเส้นทาง ทางลัดที่เราใช้นี้
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งชื่อบ้านหนองเลี้ยวผมไปแล้วมันเป็นต้นไม้มหัศจรรย์นะครับ
ช่วยย่นระยะทางไปได้สี่สิบกิโลเมตร แต่ต้องแลกกับเวลาที่เสีย
แต่เคยพา
หากใครต้องการถนอมรถ
พวกเพื่อนไปมันก็บอกไม่ค่อย
ควรเลือกใช้เส้นทางอีกสายซึ่งไกลกว่า
คือขับรถไปไกลแต่ว่า มันเหมือนต้นโกงกางอะ
แต่ย่นเวลาเดินทางได้เร็วขึ้น
มันเป็นต้นแม่ต้น
ทางเลือกที่วรุษแนะนำกับเรา เป็นถนนโนเนมไร้เลขหมาย ใช้เชื่อมต่อระหว่างบ้านหนองจันกับเมืองบัวละพา ถ้าขับรถไปจนถึงบ้านลังคัง หมู่บ้านที่ตั้งอยู่ริมสายน้ำ Xe Bang Fai เราจะได้พบกับถนนใต้บาดาล ถนนที่กองทัพเวียดนามเหนือสร้างขึ้นเพื่อตบตาศัตรู ในยุคสงคราม ทางสายนี้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่กองทัพเวียดนามเหนือใช้ขนยุทโธปกรณ์ไปเสริมกำลังรบ จึงแอบสร้างถนนไว้ใต้ Xe Bang Fai โดยใช้ทหารมาถมหินตอนกลางคืนให้รถวิ่งผ่าน ถนนถมหินลอดใต้ Xe Bang Fai ที่บ้านลังคัง จึงเป็นสะพานหินใต้แม่น้ำเพียงแห่งเดียวที่ไม่เคยถูกทำลาย ทริปนี้จากรายการสิงห์ส่องโลก เรานำท่านผู้ชมมาได้ทันเวลา ที่นี่คือหาดทรายหน้าปากถ้ำน้ำลอด Xe Bang Fai ที่พักแรมคืนแรกของเรา พบกันใหม่อีกครั้งกับบันทึกการสำรวจถ้ำยักษ์ในสัปดาห์หน้า วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน